โนสวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะทุกท่าน พร้อมอยู่ได้เลยค่ะทำเลดีด้วยนะคะ พื้นที่กำลังพอเหมาะค่ะ ไม่กว้างเกินไป ไม่คับแคบเกินไปนะคะ เนื้อที่ขนาด หกสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ รีโนเวทใหม่ค่ะ อยู่โซนแม่ริมเหมืองแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลสันทราย อยู่ใกล้กาดฝรั่งแม่ริมนะคะ บ้านสวยค่ะ รีโนเวทแล้วนะคะ ราคาหลังนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก และ หนึ่งห้องครัวนะคะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยค่ะ จะซื้อไว้พักระหว่างเรียนก็ได้นะคะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท สนใจโทรคุยสอบถามหรือดำเนินการด้านสินเชื่อ ลองปรึกษาได้นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ